กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ท่านพระอาจารย์หรือพระครูสมุหไพศาล และท่านผู้ชมคือวันนี้ได้มาเจอ พระอาจารย์ครั้งแรก เพราะปกติแล้วทีมงานของเราก็จะ ได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่พระอาจารย์จะโทรไปสั่ง น้ำสมุนไพรอย่างต่อเนื่อง
ใช่
คือพระอาจารย์ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่คะ
70
70นะคะแต่ทุกคนเห็นทึ่งมากเลยค่ะ
อ่า
กับใบหน้าที่อิ่มบุญ ใบหน้าของพระอาจารย์เนี่ยดูเป็นพระที่ ดูแล้วเนี่ยนะเป็นพระที่มีบุญสูงส่งอะค่ะ
ก็มีโยมมาทักหลายคนมา ดูเหมือนหลวงพ่อคงนะ
ค่ะใช่ค่ะ
หน้าตา
ใช่ค่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ปัจจุบันนี้อายุ 70 ปี แต่ว่าสาเหตุที่พระอาจารย์ได้เปิดมาเจอช่อง fahhai TV เพราะว่าเห็นว่ามีโรคประจำตัวหลายอย่างเหรอคะ
<laughs> เดิมก็ ไป ตาซ้ายจะมองไม่เห็น
ค่ะ
หมอตรวจโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ย
ค่ะ
รู้จักกับผู้อำนวยการ
ค่ะ
เขาก็ภาวนาแล้วก็ไปตรวจหาไม่เจอด้วยนะ
ค่ะหาไม่เจอ
เขาเลยเข้าเอ็กซเรย์อุโมงค์
ค่ะ
โอ้สักตอนบ่ายนี่ ทั้งหมอทั้งอะไรผู้จัดการ เรียกมาบอกเจอแล้ว
ค่ะ
มันเป็นเนื้องอกไปทับประสาทสายตา
โอ้ ค่ะ
แล้วก็บอกก็รีบไปผ่าตัดไม่งั้นมันลาม
ค่ะ
ก็ไปผ่าตัด ด้านซ้าย ผ่าตัดแล้วก็ อยู่โรงพยาบาล22 วัน
ค่ะ
มันก็ เห็นลางๆแต่ ยังไม่เห็น ไม่ใช่เพราะมันเป็นนาน
ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้สายตาด้านซ้ายเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ
ก็เหมือนเดิม
แต่ตาด้านขวานี่ก็คือชัดเจนนะคะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ ก็คือชัดเจน แล้วตอนนี้เวลาดูทีวีเนี่ย เห็นชัดไหมคะ
ชัดนะแต่เราก็ใช้แว่นเอา
ชัดค่ะ ใช้แว่นเอา
แว่นก็บังแสงที่ทำลายสายตา
ค่ะ และพระอาจารย์ปัจจุบันนี้ที่ว่า มีโรคเนี่ย มีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
โรคประจำตัว
ร่างกายที่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะคะ ที่มันมีปัญหานอนหลับไหมท้องผูกไหม
ที่มีปัญหาก็ กลางคืนก็จะนอนไม่ค่อยหลับหรอก บุกงานบ่อย
ค่ะเห็นว่าทำงานหนัก
พอทำงานหนักปั๊บนี้ร่างกายมันประท้วง อย่างคราวที่แล้วต้องไปโรงพยาบาลให้น้ำเกลืออยู่2 คืน
ค่ะเห็นบอกว่านอนดึก
มัน พอขาหมดแรง
ก็คือนอนไม่หลับแล้วพอพระอาจารย์ได้ตัดสินใจสั่งสมุนไพรมาดื่มต่อเนื่องเนี่ย มีปฏิกิริยาอะไรกับร่างกายบ้างคะ
โอ้ดีมากอะ
ค่ะ
ถ่ายแล้วก็ ท้องผูกจะบ่อยทีนี้พอถ่าย สมุนไพรนี่ค่อยมาบ้างแล้ว2 วันครั้ง1 วันครั้ง
ปกติผูกก่อนดื่มนี่ผูกกี่วันคะท่าน
ผูกอะไรนะ
ท้องผูกกี่วันก่อนฉันสมุนไพรเนี่ย
ก็ 3-4 วันครั้งนะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันพยายามจะใช้ของที่มันถ่ายได้ง่าย แต่ทีนี้ ฉันทำงาน ดึก เป็นคนฉันน้อย
ฉันน้อย
ถ้าฉันมากมันจะง่วง
ค่ะ
ฉันน้อยแล้วบุกงานหนัก มันก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย
ค่ะแต่ปัจจุบันนี้ถ่ายดีขึ้นนะคะ
ก็ ดีขึ้นกว่าเดิม
แต่ผิวพรรณท่านดีมากเลยนะสดใสมากเลย
ดีขึ้นกว่าเดิม บางที กลางคืนนอนไม่หลับแต่กลางวันก็จะง่วง
พักผ่อนกลางวันแทน
พักผ่อนกลางวันมันแทนกันไม่ได้มัน
ค่ะใช่
ทีนี้กลางวันเราต้องรับแขก
ค่ะ
ต้องมีงาน เราก็ต้องอาศัย
ญาติโยมเข้าออกตลอด
เนี่ยชนะช่วย ชนะ เข้าไปสักอึกสองอึกนี้ก็ยังชั่วหน่อย
สดชื่น
<laughs> บุกงานได้
<laughs> ฉัน เห็นท่านบอกว่าฉันชนะแล้วทำให้มีเรี่ยวมีแรง
ใช่
แล้วก็ต้องเดินทางบ่อยด้วยใช่ไหมคะ
เดินทางก็ไม่บ่อยเพราะมีงานก็ต้องไปเป็นงานที่จำเป็นต้องไป
ค่ะคือพระอาจารย์นี่ก็หาทุกทางก่อนหน้านี้ในการที่จะให้ร่างกายสุขภาพดีขึ้น
ปรับธาตุ ใช่
แต่ก็ดูรู้สึกที่ฟังก็คือชอบทางด้าน สมุนไพรอยู่แล้ว
แน่นอน
ท่านก็อย่างที่บอกว่าทางด้านสมุนไพรเนี่ยคือถ้า ปลอดภัยก็คือต้องดูศรัทธาคนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
คนทำ คนผลิต
ใช่ใช่มันก็เห็น
แล้วทีนี้พอท่านได้มาฉันสมุนไพรช่วงหลังๆเนี่ยกี่เดือนได้แล้วคะที่ท่านสั่งทั้งม่วงชื่นพาสฟรีพาวเวอร์ม่วงชื่นชนะล้างตับ คือสั่งมาที่โยมฟ้าจำได้เนี่ยหรือที่เห็นขวดเนี่ยหลายตำรับมาก
หลายตำรับอ่ะ
ประมาณกี่เดือนนะ
ก็ปีที่แล้วทั้งปีอ่ะ
เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ เพราะ
ปีที่แล้ว
ว่าฉันจำไม่ได้แต่ว่าขวดนี่อยู่น่า10 กว่าขวด <laughs> เออใช่
อยู่ตรงนี้อีกเยอะ รอยดื่มแล้วก็กล่องก็ยังอยู่เต็มเลยกล่องที่สั่งมา
ใช่ใช่
กล่องที่แพ็คส่งของมา
ใช่ใช่ถูกต้อง
มีทั้งม่วงชื่นดั้งเดิมวีพาวเวอร์ม่วงชื่นแล้วก็ชนะล้างตับพระอาจารย์ฉันทุกตำรับเลย
ใช่ ทุกตำรับ
เออพอฉันแล้วมันรู้สึกดีใช่ไหมคะ
ยังเหลือ ดียังเหลือแต่ชุดเก่าเนี่ย ที่มัน
อ๋อ Happy People Fresh อ๋ออยากจะลองบ้าง
ที่เรามาลงทุนน้อย เพราะต้องเอามาติดไว้
อาจารย์บอกอยากจะลองซื้อติดๆมามั่งเพราะก่อนหน้านี้ที่ซื้อได้คือปัจจัย
ที่ซื้อได้เพราะมีปัจจัย
ค่ะ
พอดีจะไป ลูกศิษย์เก่าแก่ที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
เขาถวายมา10,000
ค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งถวาย5,000แหม
ค่ะ
เหมาะเลยได้ซื้อ
ซื้อสมุนไพรมาเยอะมาก
<laughs> ไม่งั้นไม่มีซื้อ
<laughs> เพราะ
เพราะว่าเวลาใช้แล้วมันหมดนะ
ค่ะ
เพราะรายจ่ายมันทุกอย่าง
ที่วัดนี่ค่าใช้จ่ายสูงมากใช่ไหมคะอืม
ยังดีว่าค่าไฟเราไม่ต้องจ่ายเราตั้งตู้
อืม
อยู่ข้างล่างทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่าน้ำค่าไฟ
ตั้งเดือนละ 3-4 หมื่น
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ เรื่องจุกจุกจิกจิกมันมีที่จะต้องใช้ในวัด
ค่ะ
เราก็ต้องออก
เวลาได้ปัจจัยจากญาติโยมที่ถวายมาที50,000 1,000นี่ดีใจเลยจะได้มาสั่งสมุนไพรมาฉัน
ใช่ สมุนไพรรู้อยู่
อ่า
พอดีทางนั้นกำลัง ลดราคาเราสั่งเป็นชุดมาเลย
ค่ะ สั่งมาเป็นชุดเยอะมาก
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญวันนี้โยมฟ้าก็เลยเอาม่วงชื่นพัดแล้วก็ตัวชนะที่พระอาจารย์ฉัน เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่า
ใช่ เนี่ยช่วยได้เลย
มีปัญหานอนไม่หลับก็ต้องเป็นพัดเลย ส่วนพระอาจารย์ต้องทำงานหรือต้อง รับญาติโยมที่มาถวายสังฆทานบ่อยๆ เวลา พักผ่อนน้อยก็ต้องเป็นตัวชนะกลางวัน
ตอนกลางวัน กลางวัน
กลางวันชนะกลางคืนก็เป็นพระ แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยที่ บริเวณของวัดเนี่ยที่โยมฟ้าและทีมงานได้เห็นเนี่ย เห็นพระ หลวงพ่อคงใช่ไหมคะ
อ่า
ที่วางไว้ตามริมน้ำญาติโยม
อ๋อที่ริมน้ำนั้นองค์ใหญ่
ค่ะองค์ใหญ่
เป็นที่ดินที่โยมก็ถวายไว้นานแล้ว
ค่ะ
4 ไร่ฝ่า
ค่ะ
แล้วเราก็ทำเป็นที่สร้างหลวงพ่อคง
ค่ะ
พ่อคงในหน้าตัก11 เมตร
ค่ะ
14,900,000แต่อาคารอีกต่างหาก
ค่ะ
และรอบหลวงพ่อ
อลังการมาก
ชั้นสองรอบหลวงพ่อคงก็จะมี หลวงพ่อระดับชื่อดังของประเทศ6 องค์
ค่ะ
พ่อพุทธชินราชพ่อโสธรพ่อเขาตะเกาพ่อโตวัดบางพี พ่อวัดบ้านแหลม แล้วก็พ่อวัดไร่ขิง6 องค์ครบเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเคยสร้างไว้ที่นี่ตั้งนานแล้ว โยมมาได้ปิดทองไม่ต้องเดินทางไกล
อืม ค่ะ
ที่นู่นก็รอบ แล้วชั้นล่างก็มี พระนพเก้า
ค่ะ
เวลาก็สะเดาะก็ต่อชะตา
อืม
ครบเลยใครมาก็
ค่ะ
ทำบุญใส่ตู้
ค่ะ
สะดวก
ญาติโยมก็มีความศรัทธาหลวงพ่อคงกันเยอะด้วย
ใช่ถูกต้องเลยที่สร้างได้เพราะหลวงพ่อคงเนี่ย
ค่ะ
ที่วัดไม่มีตังค์ฉันก็ไม่มีตังค์
อืม
อธิษฐานมีเจ้าภาพ
ค่ะ
โอ้เจ้าภาพนี้ อย่างองค์ใหญ่นั่น เททอง9 ครั้ง
ค่ะ
2 ปี
อืม
เสร็จพอดีเลย
ค่ะ
แต่การเททองนี่ก็ได้พระอาจารย์ของฉันที่เก่งเรื่องโหราศาสตร์นะ
ค่ะ
อาจารย์นู้นเก่งหลายศาสตร์เขาก็ดูให้ ไป เลิกอันนี้ห้ามเลื่อนนะ เราดูแก้ไขให้ในตัว ดูสถานที่ว่าหันหน้าลงน้ำตามหลักฮวงจุ้ย
ค่ะ อืม
ทำให้เสร็จ
ค่ะ
ครบเครื่องเลย ใครจะว่าใครอะไรไม่ต้องไปห่วงมัน
ค่ะ อืม
เพราะคนที่จะโจมตีมีเยอะ
ค่ะ
<laughs> เพราะไม่ได้ผลประโยชน์นะ
ค่ะ
ทีนี้โยมมาทางเรือนี่เขาก็แวะขึ้นมาไหว้หลวงพ่อได้สบายเลย
อ๋อก็คือทางเรือก็ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลยเพราะมีเท้งมีอะไรพร้อม
ค่ะ อือฮึ
เพราะริมแม่น้ำแม่กลอง
ค่ะ
โอ้ แล้วก็ต่างประเทศรู้จักบ่อยเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตมีอยู่
ใช่ๆ search ก็ขึ้นเลยค่ะ
ก็ขึ้น
search ก็ขึ้นเลยอย่าง search ชื่อพระอาจารย์ก็ขึ้นเลย
แล้ว
ค่ะ
เมื่อก่อนสีมันไม่ค่อยใส ร้อยตำรวจโทมานัสนี่เขาเจ้ามือใหญ่ พออาจารย์ เปลี่ยนสีนะ เอาสีอะไรดี อาจารย์เอาจีวรทองดีกว่านะเอาได้เลย แล้วก็ องค์พระนี่ออกดำหน่อย
ค่ะ
เขาเป็นเจ้าภาพเองทั้งหมด
อืม
500,000 กว่าบาท
อืม
โอ้แจ๋วเลยว่าจีวรทองนี่
อืม
เนียบเลย
ค่ะ
ใครไปก็ดียินดีมาก
ค่ะ
นั่นเขาจะมาดูเขาเองเขาศรัทธาหลวงพ่อคงมานาน
ค่ะ
แล้วก็ดู เวลาเงินมาให้ เอาเงินสดนะ
ค่ะ
ไม่ผ่านธนาคารเงินสดใครเข้ามาทำ
อืม สาธุค่ะแล้วญาติโยมก็ให้ความศรัทธาที่วัดที่นี่เยอะมากอย่างพระอาจารย์เองมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่กี่พรรษานะคะ
ตอนเป็นเจ้าวาดที่นี่ก็ปี51 52เนี่ย เพราะอันนี้ อดีตเจ้าวาดองค์ที่แล้วเนี่ยรุดสีทอง
ค่ะ
เจ้าหน้าอำเภอ ท่านมรณภาพปี2550
อืม อ๋อแล้วท่านขึ้นเมื่อปี51
ประมาณ51
51แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสประจำอยู่ที่นี่แต่สิ่งสำคัญที่ โยมฟ้าได้มาวัดในวันนี้หนึ่งในการที่โยมฟ้าและทีมงานก็ศรัทธาหลวงพ่อคงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ยินเสียงของพระอาจารย์เนี่ยพูดคุยกับโยมฟ้าบอกว่าเวลาโยมฟ้าถามว่า ฉันสมุนไพรเป็นอย่างไรบ้างพระอาจารย์ก็บอกดี คือคำว่าดีเนี่ยคือมันตีความหมายได้กว้างเลยค่ะ
ครบเครื่อง
ครบเครื่องเลย
<laughs> ครบเครื่อง
คือดีทั้งที่มาฟังจากพระอาจารย์ว่าถึงแม้จะเป็นวัดใหญ่แต่ปัจจัยมันก็ต้องใช้จ่ายเยอะแต่พระอาจารย์ก็ยังต้อง
ใช่
มีเงินส่วนหนึ่งมาสั่งน้ำสมุนไพรมาฉันเนี่ย ถ้าไม่ดีพระอาจารย์ก็คงจะไม่เสียเงินตรงนี้ถูกไหมคะ
ใช่ แล้วก็ โยมก็บอกอาจารย์ใจดี ฉันน่ะใจดีถึงไม่มีเงินนะ เงินมันใช้หมดเพราะใจดี
ใจดีทำอะไรบ้างคะ
ถ้าเราช่วยเหลือเขาทั้งหมดอะมีอะไรก็ไม่เดือดร้อน
ใครมาขอความช่วยเหลือเดือดร้อน
ใช่ เราจนเราไม่มีจะให้ก็ <laughs> พอบอกไม่มีเนี่ยเขาไม่เชื่อนะ
ค่ะ พอบอกไม่มีก็ไม่เชื่อเพราะว่ามีพระอาจารย์ก็ให้หมด
ไม่เชื่อ เพราะ
แต่เวลาตัวเองจะสั่งสมุนไพรฉันก็ต้องรอญาติโยมที่
ต้องรอจังหวะ
มีปัจจัยที่คอยที่จะมาถวายให้
อันนี้ยังพอดีพอมีใช้
ค่ะ
มีได้ดื่ม เลยก็ต้องเซฟไว้ไม่งั้นถ้าดื่มมากเดี๋ยวไม่พอ
<laughs> วันนี้โยมฟ้ามาพระอาจารย์ยังบอกว่าสั่งให้รุ่นดั้งเดิม สั่งยาสระผมสั่งน้ำมันมะพร้าวมาให้ด้วย
เออใช่ใช่ใช่
ค่ะ ก็คือบอ กว่าถ้าสินค้าไม่ดีสมุนไพรไม่มีคุณภาพ ไม่รู้พระอาจารย์จะเสียเงินเพื่ออะไรแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยโยมฟ้าศรัทธามากๆเลยกับการที่พระอาจารย์เนี่ยเปิดเผยหรือในการที่กล้าที่จะให้ fahhai TV ได้มา
ใช่
กราบนมัสการแล้วก็มาได้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
อย่าง รักษาผิวหนังศีรษะเนี่ยยาสมุนไพรธรรมชาติ
ค่ะ
ฟังดูแล้วโอ้โหนี่เหมาะ มันไม่มีเคมีอะไร
ค่ะ ใช่เคมี
แล้วมันจะช่วยทุกเรื่อง
ไม่มี ใช่ค่ะ เพราะถ้าเราไม่ยุ่งกับเคมีมากเนี่ยความชรามันก็จะ ไม่เขาเรียกว่ามันจะชะลอได้อะ
ใช่แล้วก็มันจะไม่ลาม
ใช่ค่ะ
เลยถ้าได้มานี่จะช่วยได้
ค่ะ
แก้ต้นเหตุ
ค่ะ คือที่พระอาจารย์พูดคำหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่าอย่างหมอแผนปัจจุบันเนี่ยเขารักษาเพื่อตามอาการ
ระงับ
ระงับอาการ
พอระงับไม่พอก็เพิ่มยาเข้าไปอีก
ใช่เพิ่มมีแต่เพิ่มยาแต่สมุนไพรเนี่ยคือช่วยที่ต้นเหตุ
ใช่
ต้นเหตุของต้นตอของการที่เจ็บป่วยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเลือดระบบภายในเราไม่ดีพอเลือดระบบภายในไม่ดีร่างกายมันก็รวนไปหมด แต่เมื่อก่อนหน้านี้พระอาจารย์เดินเหินอะไรปกติไหมคะ
ปกติ
ก็คือเรื่องเดินเรื่องเหินไม่มีปัญหานะ
ทีนี้เราก็ไม่สนใจนะ นอนรูปเดียว
อืม
ทีนี้ยาก็ไม่ได้กิน 2-3 วันนี้ยุ่งละ
อืม
ยาของโรงพยาบาลที่ให้มาต้องกินประจำใช่
ต้องคู่กันไป คือต้องคู่ระหว่างเคมีกับ เคมีกับอินทรีย์หรือว่าสมุนไพรสามารถไปกันได้
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าสมุนไพรมันก็จะไปทำให้ระบบภายในเราไม่ทำงานหนักถ้าบังเกิดเราไปพึ่งยาเคมีบางครั้งเวลาจำเป็นเนี่ยเราก็ต้องกินตามแพทย์สั่งนะคะหลวงพ่อ
ใช่แล้วทีนี้ที่ขานี่
ว่าจะ
หายเพราะกินยาสมุนไพร
ค่ะ
เนี่ยยังไม่ได้กินของคุณอะไร มันเป็นสมุนไพรที่ดีธรรมชาติ
พอแล้ว อะไรจ๊ะ
ที่จะให้ก็ให้คุณไว้
ไอ้โยมฟ้าโฆษณาอ๋อ
นั่นแหละ
อันนั้นฉันได้ค่ะ
อันน่าดีมาก
อะไรนะพี่แม่ของคุณประชา
คุณประชาใช่
อ่า
เรารู้ว่าโอ้โหนี่ธรรมชาตินี่แน่นอนเลย
ใช่ คือสิ่งเราที่เป็นธรรมชาติสามารถกินได้
และคุณภาพดีเรารู้
ใช่ใช่แล้วพระอาจารย์ฉันยังไงสมุนไพรเนี่ยฉันยังไงเวลาฉันตัวไหนก่อนเวลาตื่นตอนเช้าพระอาจารย์ฉันตำรับไหนก่อนนะ
ตอนนี้ใช้ ม่วงชื่นเดิม
ดั้งเดิม
ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มา V Power เนี่ย
ค่ะ
V Power นี่ช่วงเย็นช่วงก่อนนอนบางทีลืม
ก่อนนอนเนี่ยสำคัญพระอาจารย์จะหลับพักผ่อนสบายคือพลัดค่ะ
มันลืมฉัน <laughs> ลืมฉัน
<laughs> แต่วันหนึ่งก็ได้สองเวลาแล้วก็ชนะต่างหากถูกไหมคะ
ประมาณนั้น ใช่
เนี่ยนั้นพระอาจารย์คงสั่งไม่เยอะหรอกนี่สั่งเยอะนะโยมฟ้ากล่าวว่าพระอาจารย์ฉันเดือนหนึ่งเกินอ่ะเกิน2 ขวดใหญ่อ่ะ
ฮะ
แล้วก็ชนะต่างหากล้างตับต่างหาก
แล้วอัน อย่าง เขาเรียกอะไรวิตามินเนี่ยรวมนี่บางทีบางวันก็ลืมฉัน
ค่ะ อืม
พอนึกได้เราก็ฉันซะหน่อย
พระอาจารย์ต้องไว้ใกล้ที่นอนเลยค่ะ
ใช่ เนี่ยไว้ใกล้ที่นอนแล้วพวกมา ขยับที่นอนนั้น แตกไปขวดหนึ่ง
อ้าว
ขวดเล็กถ้วยเล็กก็ แตกไปด้วย ไอ้ V Power เนี่ยแตกไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แตกเลย <laughs> ตอนนั้นฉันอยู่โรงพยาบาล
<chuckles> อ๋อค่ะ
แต่ว่าจะมาอยู่ใกล้ๆมันได้สะดวก
ค่ะ
ไม่มีถ้วยเล็กก็ เข้าปากดื่มเลย
ค่ะ อ่า
มาตรฐานไทย
ใช่ค่ะก็คือแล้วแต่ สักปริมาณที่กะได้นะ
ที่เรากะได้เรา
ค่ะ
อมได้เงี้ย
ค่ะ วันนี้ก็ต้องทีมงานfahhai TV ก็ต้อง กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มาก
จ้า อ้าว ที่ระลึก ได้คนพอดี มีเห็นหลวงพ่อคิดคุยก็เลยไม่ออกมา แล้วก็ฟันหลังเข้าไป
ชัดเจนครับ
นี่ เนี่ยจำลองจากองค์ใหญ่มา